ประเทศ
เราเป็นคนไทยนับถือพระด้วยกันทุกคน ตัดโลภหลงไปให้พ้นควรคิดกลับตนปรองดองรักใคร เลิกแกล้งอิจฉา หันหน้าร่วมแรงร่วมใจ ช่วยกันคิดกันทำเรื่อยไปนั่นแหละชาติไทยจะได้เจริญ
เรื่องซูโด
เอนโดฟิน
<laughs> มันซู
ซูโดโอ้ย
มันซูโดอะไรนะเฮียนบ
ซูโดเอนโดฟิน
เออบางทีผมอ่านบางทีผมนั่งดูข่าวไม่ได้อ่านเอง
เออสู
เออบางอันก็ซูโดมา
อันก็ซูโด
ซูโดบางอันก็ซูโด
ภาษาไทยดิ้นได้
<laughs> ไอ้ซูโดเนี่ยก็ยังไม่จบนะ
เออ
จับกุมหลายคนมากเลยนะฮะตอนนี้นะ
มันสี่สิบตันเลยโอ้โหเป็นตันเลยนะ
เออแบบ ไม่น่าเชื่อนะ
ยา
เออ
ยากลายเป็นยาเสพติดยารักษาโรคธรรมดาธรรมดากลายเป็นยาเสพติดไปได้
ยามันบ้าขนาดนี้นะ
อืม
ว่าคนบ้าแล้วยามันยังบ้ากว่าคน
อืม
ช่วงนี้นะครับคุณผู้ชมฮะร้อนจัดนะครับเขาก็บอกว่าระวังพิษสุนัขบ้าคืนชีพกันนะฮะ
ผมว่า ครับ
เพราะฉะนั้นท่านใดนะฮะเลี้ยงหมาเนี่ยครับ ก็รักมันได้ฮะแต่ต้องพามันไปฉีดยานี่ฮะ
ฉีดวัคซีน
ร้อนจัดระวังพิษสุนัขบ้าคืนชีพ
ครับ เลิกคนบ้า
ผมเนี่ยแหละครับเดินเดินพวกหมาหมาแถว
<laughs> ไม่ต้องถึงหน้าร้อนหรอก
หมาแถวคอนโดหลบหมดฮะเฮ้ยเฮ้ยระวังระวังจิมมี่มา <laughs> มันบ้ากว่าเรา
ไม่ต้องถึงหน้าร้อนก็บ้าคนที่บ้าเลยทุกวัน
เออแล้วมันก็เห่าว่าว่าว่าก็ยืนไว้มันพูดอะไรวงสายมันถามว่าฉีดยายังลุง
เออ เออ ไปหาหมอหรือยังอืม
ลุงจิมมี่ไปฉีดยาหรือยังอะไรเงี้ยนะฮะเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมครับ
ครับ
พาหมาไปหาหมอนะฮะ
อืม
แล้วเขาก็จะมีโครงการ พาหมอมาหาหมาเหมือนกันนะ
อ่า
<laughs> มี
รักษาทุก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 ตัว
ใช่นะเพราะฉะนั้นเนี่ยคอยดูฮะมันจะมีรถกระบะขับมานั่นแหละแบบพาหมอมาหาหมาถ้าหากว่าเราพาหมาไปหาหมอเราไม่มีเวลาพาหมาไปหาหมอเขา
สีเขียวอ่ะ อ่า อ้าว นั่นแหละแล้วหมอจะมาหาหมา
เขาก็จะมีรถพาหมอมาหาหมาโอ้
อ่าแล้วหมาก็ไปหาหมอ
ใช่ออกออกแนวคล้ายเช้าฟาดปัดฟักเย็นฟาดฟักอัดอะไรอย่างเงี้ย แล้วช่วงนี้มันร้อนมากนะฮะทุกจังหวัดร้อนหมด
เออ ครับ
นะครับ
การเมืองตอนนี้ก็ร้อนเหมือนกันนะ
ก็ ใช่เขาก็บอกว่าให้ระวัง heat stroke นะฮะ
ครับโรคลมแดด
รุนแรง เออลมแดดอย่าไปอยู่กลางแดดนะฮะ
ครับ
พกน้ำไว้ครับ
ครับอยู่กลางแดดนานกินน้ำเยอะๆ
ร้อนมากน้ำราดหัว
เออไม่ใช่นักมวย <laughs> นักมวยน้ำราดหัว
ร้อนมากน้ำราดหัวไหมฮะร้อนมากน้ำราดหัวนะครับเพราะฉะนั้นท่านใดอายุมากนะฮะ
ต้องมีพี่เลี้ยงด้วย
ผมเพราะว่าคนเรายิ่งอายุมากยิ่งแก่ยิ่งผมไม่ฉันไม่แก่ฉันไม่แก่
ใครครับ ใจวัยรุ่น
เออบอกนั่นมันใจนะพี่ ยังไงก็ถ้ามันร้อนมากๆก็ระวังนะพี่นะเออนะครับ
<laughs> กินน้ำดื่มน้ำเยอะๆครับถ้าเกิดอยู่กลางแดดร้อนมากจิบน้ำเยอะๆครับ
ใช่ ก่อนจะคุยกันนะครับก็ต้องแจ้งรายชื่อผู้โชคดีได้รับของที่ระทึก
ระลึก
ประจำสัปดาห์
ระทึกระเบิดแล้ว
ได้รับของที่ระลึกประจำสัปดาห์หนึ่งท่านนะฮะ รับไปครับ
เป็นเตาปิ้งบาร์บีคิวไร้ควันนะครับผู้ได้รับก็คือคุณสุรินทร์อ่างทองติดต่อกับคุณสุรินทร์ติดต่อกับที่คุณแอนนะครับที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ เจ็ด หนึ่ง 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 เก้า สี่ หนึ่ง นะครับภายในวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนนี้นะครับ
ครับส่วนสัปดาห์นี้ก็แจกรถฮะ
รถอะไรครับ
เนี่ยรถแมวคันขนาดนี้มา
รถแมว <laughs> แมวไม่แมวก็หมา
แจก เออโอ้โหแจกขนาดนี้ตั้งแต่โทรมาตึมไม่มีคนโทรเลยว่าจะจะเอาไปทำแมวอะไรรถนี้ก็แจกเตาเหมือนเดิมนะฮะ
ครับเป็นแต่เตาบาร์บีคิวไร้ควันเหมือนเดิม
อ่านะครับแต่อย่าไปปิ้งแมวนะฮะเนี่ยเนี่ยดูดิ
ครับ แต่เอาไปไว้ในรถคันนี้ได้
ผมอยากขับว่ะคันนี้ แบทแมวนะเห็นรู้จักไหม
แบทแมวแบทแมวไม่ใช่แบทแมนนะ
ก็มี ไม่ใช่แบทแมนอันนี้แบทแมว
แบทแมว
ส่วนท่านใดที่ร้อนรุ่มนะฮะ
ครับ
หาแฟนไม่ได้ไม่ต้องกลัวนะครับเขาบอกว่าในอนาคตอาชีพโสเภณีจะหมดสิ้นลง
มีอะไรมาแทนครับ
มีหุ่นยนต์บริการขายกามมาแทนฮะ
โอ้ เห็นเขาบอกแพงด้วยนะน่ะ
นี่ ข่าวนี้จริงนะเนี่ยดูดิ
เออ หนังสือพิมพ์ก็มีนะนอกจากในเว็บไซต์นะ
งั้นท่านใดไม่ไม่ไม่มีไม่มีแฟนแล้วยังไม่เคยทำอะไรผู้หญิงก็อย่าเก็บตังค์ไว้ฮะไม่ต้องไปทำเก็บตังค์เอาไว้
ครับ เก็บหลายหลายตังค์เหมือนกันนะครั้งนึงอ่ะเป็นแสนเลยนะ
ใช่บอกไม่เกินปีสองห้าเก้าสาม
โอ้โหเราเราก็ไปนอนลากมะม่วงแล้วล่ะ
ปีสองห้าเก้าสามมาแน่นอนนะฮะโสเภณีเป็นหุ่นยนต์นะนักวิทยาศาสตร์นิวซีแลนด์เนี่ยเขาบอกมา
เออ ครับ
นะครับเพราะฉะนั้น
กำ
ท่านใดนะฮะที่เป็นผู้ชายยัง virgin อยู่
อ่า
นะครับ
ไม่ต้องกลัวครับ
เออแล้วหาแฟนไม่ได้นะไม่อย่าเพิ่งทำอะไรเก็บเก็บเก็บความ
อ่า
virgin ของท่านเอาไว้ปีสองห้าเก้าสาม
ครับ ครับสองห้าเก้าสามเลยนะเขาบอกครั้งหนึ่งอาจต้องควักกระเป๋าสูงถึงสามแสนบาทเลยนะ
เออ
โอ้โห
จิบจิบใช่ไหมฮะจิบจิบ
สามแสนบาท
จิบจิบ
สองสี่เก้าสามค่าค่าเงินบาทสามแสนตอนนั้นก็เหลือประมาณสักสองพันแล้วนะ
จิบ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 สามแสนบาท จิบข้าวได้หลายจาน
โอ้สามแสนบาทเลย
แล้วเขาบอกว่าไอ้หุ่นยนต์พวกนี้นะจะช่วยลด โรคกามารมณ์
อ๋อมันไม่มีความรู้สึกตอบสนองอะไรหรือเปล่าเลยลดลดลงไป
ไม่ เปล่าหรอกผมพูดผิดช่วยลดกามโรคไม่
อ๋อการมาลง
ลดกามโรคอ่ะลดลดลดเอดไง
ไม่แล้วถ้าเผื่อสมมติไม่มีการล้างชำระหุ่นยนต์พวกนั้นมันก็ติดได้เหมือนกันนะ
เออ เขาอาจจะมีระบบล้างก็ได้อัตโนมัติเออเฮียนบก็แบบระบบล้างอัตโนมัติไงอ่ะเป็ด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 
เหรอ เหมือนที่ญี่ปุ่นใช่ไหมเวลาเวลาถ่ายเสร็จจะมีน้ำอะไรยื่นออกมาเป็นท่อแล้วก็อย่างนี้นะมั้ย
ในข่าวนี้ไม่ได้บอกว่ามีโสเภณีผู้ชายหรือไม่ฮะ
อ๋อ
มีแต่ผู้หญิงอยู่นะฮะ ก็จบข่าวสำหรับผู้แทนยี่สิบห้านอ
<laughs>
เที่ยงเที่ยงครึ่งถึงบ่ายสองมีเรามาดูรายการเราเนี่ยแหละรายการ
เออ มีทุกรูปแบบ
นั่งดูข่าวคุณดูดิบางวันนะผมเห็นว่าข่าวฟรีทีวีอ่ะสี่ช่องชนกันอ่ะ เหมือนกันเลย
เออ
ผมนั่งดู เออ
<laughs> แล้วเขาไม่มีหัวเราะเหมือนเราด้วยเขาซีเรียสจริงจังไปหมดเลยนะ
เหนื่อย เออ ใช่แต่เราก็ไม่ได้ตลกอย่างเดียวนะอย่าคิดว่าเราตลกเราไม่ได้รายการตลก
อ่า ใช่
แต่ว่าเราก็รีแลกซ์นิดๆหน่อยๆนะฮะไม่อยากให้เครียดนะ
อ่าสลับกันไปสลับกันไป
อ่ะแล้วที่ที่อยุธยานะครับ นี่ฮะจับหนุ่มตกงานลักตัดสายไฟในเขตอุทยานประวัติศาสตร์กรุงเก่า
ทำไมครับ อ้าว
โอ้โห
ตายแล้วตกงานไปตัดสายไฟ
มันยังไม่ตายมันตัดสายไฟแต่มันยังไม่ตายมันรอด
เออมันรอด
โอ้เนี่ยดูดิ สายไฟยังเอา
เออมันขายได้ไงทองแดงแพง
โอ้นะ
ไอ้ร้านรับซื้อก็ซื้อมั่วสเปะสปะนะอืม
มันน่านำเสนอมากนะข่าวนี้ นำเสนอทำไมเนี่ย ให้รู้ไงว่าถ้าเกิดคนอยุธยาไฟดับ
เนี่ย
โดนขโมยสายไฟอ่ะ
เออ ก็เป็นพวกแบบเสาเสาไฟข้างทางอะแหละ
ไม่ไม่ถ้าที่อยู่อยุธยาเพิ่งอย่าเพิ่งโกรธผมนะขออนุญาตคือเคยไปอยุธยาไงแล้วขับขับรถไปกับรุ่นน้องเนี้ยปุ๊บรถดับพี่พี่ไหว้หรือยังบอกทำไมอะทำไมอะพี่ไม่รู้เหรอนี่อยุธยาเมืองเก่าพี่เข้าปุ๊บพี่ผ่านเจนจะมีมีเจดีย์ตรงกลางนะใครใครไปอยุธยาจะรู้
อ่า อ่า <laughs> อ๋อ อ่าอ่า อ่า
วิ่งมาไกลๆเออใจนะ
ใช่ที่วนรอบนะ อืม
พี่ไหว้หรือยัง
เออ
เมื่อกี้หนูเห็นยืนโจงกระเบนกูว่าแล้ว บอกอ้าวพี่ทำไมรถดับ รถดับน้ำมันหมด
เออเออสายไฟไม่ดี
ไม่ได้เกี่ยวกับท่าน
เออ
เดี๋ยวพี่ไปไหว้
จะได้สบายใจไหว้ก็ได้สบายใจหน่อย
ตลอด ประเทศไทย อ่ะเดี๋ยวมีสายแล้วแล้วก็ประเด็นของเราอยู่บนจอนะครับ
ครับ
ท่านคิดอย่างไรกับข่าวต่อไปนี้นะฮะวันนี้ขอเป็นขาใหม่นะฮะดูขาของท่านนะฮะถ้าขาเก่าใช้งานมาเกินห้าครั้งในรายการของเรา
อ่า ครับ ครับ
ไม่ต้องโทรมานะครับขออนุญาตข่าวผู้บัญชาการเรือนจำนครศรีธรรมราชสารภาพพ่ายอำนาจเงินนักโทษ
อ่า ครับ
ข้อสองข่าวบัวขาวกับค่ายมวยค่ายเอาเปรียบหรือนักมวยไม่ทำตามกฎ
อืม
สามข่าวนายกปูจะไปรดน้ำป่าประเทศไทยจะเย็นลงหรือไม่ศูนย์ สอง เก้า สี่ สอง สาม สาม หนึ่ง เก้า เลือกข้อใดก็ได้นะครับหรือเลือกข่าวอื่นก็ได้ฮะสวัสดีครับ
ครับผม นะฮะ สวัสดีครับ คุณสมชายนนทบุรี
อ่าเชิญนะคุณสมชาย
สวัสดีครับ
อ่าคุณสมชายเกินห้าครั้งแล้วเนี่ยครับ
ไม่เกินครับผม
ไม่เกินคุณสมชายไม่เกินเหรอ
สมชายเดียวกันป่ะ
ฮัลโหลครับ
ครับ
เอ่อข่าว เรือนจำนครศรีธรรมราช
ครับ
ครับ
ผมผมเคยมีญาติเคยทำงานกรมราชทัณฑ์นะฮะ ตอนนี้เกษียณไปละหลายปีแล้ว
อืม
ผมตอนนั้นเจอกันก็ถามแกว่าแกเป็นมีศักดิ์เป็นน้าผม
ครับ
ผมถามว่าเออน้า ทำไมน้าอายุราชการกรมราชทัณฑ์ก็เยอะแล้วทำไมไม่ได้เป็นผู้บัญชาการล่ะ เพราะตอนนั้นแกมีตำแหน่งเป็นรองอยู่นะฮะ
ไม่ได้ยินเลยอะครับเบามากเลย
ไม่ได้ยินเลย
ผมฟังได้ตกใจแกบอกว่า คือนี่นี่นี่เป็นประมาณสักผมว่าเกือบสิบปีแล้วนะ
ครับ
แกบอกว่าเขาเดี๋ยวนี้มันต้องเสียเงินเป็นมันเยอะ แกไม่สามารถหาเงินได้ผมบอกอืม
อืม
บอกนะ เดี๋ยวนี้การเป็น ผู้บัญชาการเรือนจำนี่ต้องเสียเงินขนาดนั้นเชียวเหรอ
อืม
อืม
คือก็บอกเป็นความจริงผมเองก็ไม่ไม่ไม่ ไม่ได้ไม่ไม่คิดว่ามันจะเป็นขนาดนั้นเพราะว่ามันจุดอันตรายแล้วไง
อ๋อฮะ
แล้วแล้วเสร็จแล้วข่าวต่างๆก็ออกมาเยอะจนถึงขนาดว่า เอ่อ ทุกอย่างแม้แต่ข้าวสารที่จะไปส่งให้เรือนจำเนี่ยจะต้องมีอะไรต่ออะไรเยอะแยะไปหมด
อืม
เพราะฉะนั้นพอตอนหลังนี่ยาเสพติดมันเป็น มีมีผลมากเนี่ยผมจึงไม่แปลกใจว่า เอ่อเมื่อเอาคนที่มีผลยาเสพติดเพราะมีอำนาจการเงินเยอะเนี่ย
อืม
แล้วผลออกมาเนี่ยเรือนจำต่างๆจะเป็นอย่างนี้ จึงไม่แปลกใจเลยว่ามันต้องเป็นอย่างนี้
อืม
แล้วถามว่าจะแก้กันแบบไหนอ่ะ
อืม
ก็นี่คือโจทย์ในสังคมว่าจะแก้กันแบบไหน
ครับ
ต้องถามว่าผู้บัญชาการต่างๆเรือนจำในประเทศไทยเนี่ย ท่านมาได้หรืออย่างไร
อ๋อฮะ
เนี่ยคือคือปัญหานะคือคือถ้าเกิดคุณจะมองอย่างที่ผู้บัญชาการเอ่อ ว่าท่านให้สัมภาษณ์เนี่ย
อืม
ท่านบอกว่าไปมาในเรือนจำเนี่ยเป็นขุมเครือข่ายใหญ่การจำหน่ายยาเสพติด
อืม
แล้วก็สืบไปก็เจอตรงนั้นแต่ว่าตำรวจไม่สามารถเข้าไปได้
ครับ
ในที่สุด แล้วที่กรมราชทัณฑ์ก็ร่วมมือกันก็ถึงได้ได้เป็นอย่างนี้ แล้วผมเชื่อว่าไม่เฉพาะที่นี่นะ ทุกที่ครับแทบทุกที่นะที่มีปัญหาแบบนี้
ครับ อืม
เพราะฉะนั้น ประเด็นนี้จึงกลายเป็นเรื่องว่าเอ่อก็เห็นใจทั้งทุกฝ่าย
อืม
แล้วก็ ถามว่าที่ผบ.เรือนจำถ้าพูดงั้นผมว่าก็ไม่เกินความจริงนะ
อืม
นะฮะ ส่วนประเด็นข้อที่สองก็คงจะต้องผ่านไปแล้วฮะเพราะว่านักมวยกับบัวขาวส่วนประเด็นข้อที่สามก็ คิดว่าผมอยากจะจำงี้ว่ามันมีสุภาษิตไทยอยู่อันหนึ่ง เห็นเสือหมอบอย่านึกว่าเสือว่ายนะครับ
อืม
ของทุกอย่างเนี่ย ในประเทศเนี่ย ท่านพิธีกรทั้งสองก็รู้ว่า
ครับ
เหตุการณ์ในบ้านเมืองไทยเนี่ยถ้ามันจะยุติเนี่ยง่ายนิดเดียว แต่ถ้าเกิดมันจะไม่ยุติ มันก็จะต้องต่อรองไปเรื่อยอย่างนี้เลย
อืม
นะฮะ
ครับผมขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
โอเคครับ
<coughs> อ่ะ
ขอบคุณมากครับ
ว่ากันต่อฮะ เรื่อง
เรื่อง
เรือนจำ
เรือนจำนะ
เมื่อกี้นี้เราได้อ่านถึงตรงไหนนะ เขาบอกอย่างนี้เขาบอกว่า พลตำรวจตรีรณพงษ์เนี่ยนะฮะบอกเนี่ยผมได้คุยกับยาเสพติดรายใหญ่คนหนึ่งในเรือนจำกลางนครศรีธรรมราชทราบว่าได้รับการอภัยโทษครั้งต่อไปก็หลุดแล้ว
อือฮึ เออรายใหญ่ด้วยนะ
อืมรายนี้ศาลตัดสินสองคดีคดีหนึ่งตัดสินประหารชีวิตลดเหลือตลอดชีวิตแล้วมาเหลือไม่กี่ปีอีกคดีศาลตัดสินจำคุกสามสิบสามปี
อ๋อ
สองคดีติดไม่เท่าไหร่ก็จะออกมาแล้ว
อ๋อ
เป็นผู้ค้ารายสำคัญโดยซึ่งเรื่องเหล่านี้ผมอยากให้ผู้ใหญ่ในกรมราชทัณฑ์และรัฐบาลต้องหันมารับทราบข้อมูลจากข้างล่างจากระดับผู้ปฏิบัติให้มาก
อืม อืม
แล้วนำสภาพปัญหาไปสู่แนวทางแก้ไขต้นเหตุของปัญหาผมคิดว่าการแก้ปัญหาได้ตรงจุดและมีประสิทธิภาพมากกว่า
ครับ
นะฮะแล้วก็บอกว่าพร้อมลั่นชนอิทธิพลมืด
อืม หลายคดีที่เกี่ยวกับยาเสพติดนะที่จับได้
เพราะบอกคุกลับมีอำนาจเงินมีอำนาจจริงๆนี่นะแกชื่ออะไรนะณรงค์ยงณรงค์เดชกุลเออชื่อแปลกนะ
อืม อืม อ่านรงค์ยง
โดนย้ายไปประจำกรมราชทัณฑ์แล้วนะฮะ
<laughs> ครับ
นะครับเนี่ย ก็บอกว่าได้รับทราบคำสั่งแล้วพร้อมจะปฏิบัติหน้าที่ทันทีส่วนเรื่องที่เกิดขึ้นยอมรับว่าอำนาจเงินมีมากสามารถง้างอะไรได้อ่า
ครับ ทุกอย่างง้างมุ้งลวดสายบัวก็ได้
ง้างเหล็กได้ปะ
ได้ ไม่งั้น
เอ๊ะแต่เมื่อวานนี้ผมงัดงัดอะไรวะไม่ออกมันต้องต้องเอาเงินไปวางนี่ต่อไปเขาวหลัง
เออ <laughs> เออ
งะ ไม่ออกเอาเงินไปวาง
เอาเงินไปวางเดี๋ยวมันง้างออกมาเอง
นะ อย่าให้พูดอะไรมากกว่านี้ยอมรับว่าเงินมีอำนาจจริงๆ
ครับ
โอ้โหผบ.เรือนจำยังพูดอย่างนี้นะ
เออแล้วแล้วแล้วคนคุกที่ที่เข้าจะ ที่ติดไปแล้วออกมาง่ายๆมันก็สร้างความเดือดร้อนให้ได้เรื่อยๆสิ
เงินมีอำนาจจริงๆรายงานข่าวแจ้งว่าก่อนเข้าจู่โจมค้นเรือนจำจังหวัดนครศรีธรรมราชเนี่ยตำรวจพยายามขอให้คนภายในเรือนจำเป็นสายคอยชี้เบาะแสต่างๆ
อืม โอ้โหมีสายในเรือนจำ